ำรวจพ่อจ๋าแม่จ๋าที่เป็นกลุ่มตัวอย่างของเราหนึ่งร้อยคนดูซิว่ามีปัญหาอะไรมากที่สุดแทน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 ออกมาแล้วด้านข้าง
อ่า อ่า โอ้โหนี่เลยครับผมปัญหาข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
สี่สิบเจ็ด คนครับ
ว้าว
ไขมันในเลือด ยี่สิบสาม คนความดัน สิบแปด เบาหวาน เจ็ด และต้ออีก ห้า นะ
เพราะฉะนั้นเราใส่ใจอันดับแรกเลยเกือบครึ่งเลยนะคะสี่สิบเจ็ดคนมีปัญหาข้อกระดูกถูกไหม
ถูกต้องครับผม เฮ้ยอันนี้ สี่สิบ อัพนะจนถึงผู้สูงอายุที่เราไปสำรวจมานะคุณนะ
ใช่ ใช่ก็คือวัยเราเราท่านๆนี่แหละเอาอย่างนี้คอลลาเจนทานกันอยู่ถูกไหมคะแต่ทำไมยังมีปัญหาด้านในอยู่ถูกป่ะ
อืม อืม เออ
อ่ะวันนี้เราจะมีสิ่งหนึ่งที่มาตอบโจทย์ตระกูลเวลยูมั่นใจเชื่อถือได้อยู่แล้วแต่เวลยูออกสินค้าตัวใหม่ตอบโจทย์ตรงใจพ่อจ๋าแม่จ๋ามากกว่าเดิมอยู่ทางด้านนู้นเลย
ถูกต้อง นี่เลยครับ
ว้าวว้าวตบมือ
Well U Collagen Type ทู Plus Calcium นั่นเองครับ
ใช่เลยเป็นสูตรใหม่สูตรเดิมมาเจ๋งอยู่แล้วบอกเลยว่าเจ๋งอยู่แล้วแต่สูตรใหม่พัฒนาให้ตรงใจมากยิ่งขึ้นเพราะปัญหาไม่ได้มีเฉพาะข้อกอบกอบแก๊บแก๊บหรือว่าปวดลั่นนะ
อืม ถูกต้อง
ปัญหาอยู่ที่กระดูกด้วยซึ่งเป็นปัญหาที่เรามองไม่เห็นเลยสูตรใหม่ Well u Collagen Type ทู Plus Calcium นะคะเป็นสูตรใหม่เพื่อข้อและกระดูกโดยตรง
ใช่แล้วครับ Well U Collagen สูตรใหม่นี้ตอบโจทย์ทั้งภายในและภายนอกนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านสารสกัดจะมาให้ความรู้กับเราเพิ่มเติมด้วยขอเชิญพบกับคุณจ๋าสุวพีครับสวัสดีครั
สวัสดีค่
ค่ะ
บ
ะ
เนี่ยวันนี้ได้เจอผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเสียงจริงถามให้รู้ไปเลยเผื่อพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านด้วยนะครับว่าที่สงสัยกันอยู่เนี่ยเป็นยังไง
อืม ได้เลยค่ะ ค่ะ
ทำไมเราถึงหลีกเลี่ยงปัญหาอีกข้อเจ็บข้ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เลยฮะ
เพราะว่าข้อมันเป็นตัวรับแรงกระแทกไงคะแล้วเราใช้กันมาตั้งแต่เราเกิด
อืม
เราขยับตลอด
ใช่แล้วก็ก็ใช้งานมันหนักมากแต่สำคัญคือเราไม่ได้ดูแลมัน
อืม
อ่
เลยเพราะฉะ
ค่ะ
า
นั้นคือมันก็มีวันที่มันจะเสียได้แล้วโดยเฉพาะในผู้สูงอายุบางทีดูแลกว่าจะได้มาดูแลสายไปแล้วค่ะ
เรากินอาหารเสริมเยอะมากเลยนะ
อืม
อื
<laughs> เรายังช่วยไปไม่ได้ถึงลึกถึง
ม ใช่เพราะว่า
จริง
กระดูกหรอ
ต้องดูค่ะว่าที่เรากินมันครอบคลุมไหมด้วยครอบคลุมอาการไหมแล้วก็กินแค่ไหนกินต่อเนื่องไหมแบบนี้ค่ะต้องดูหลายอย่างเลยค่ะ
เออก็จริง อ่า ค่ะ
ๆครับที่ว่ามันปวดมันเจ็บน่ะมันทั้งบวมเห็น
ค่ะ
สัมผัสได้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วที่ว่าลึกข้างในมันเป็นยังไงลองเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยฮะ
อือฮึ อย่างนี้ค่ะถ้าเกิดอาการที่เราเห็นเราก็แก้มันถูกถูกไหมคะแต่ถ้าเราไม่เห็นเราก็ไม่ได้แก้มันอย่างอาการที่เห็นอย่างที่บอกมันก็จะมี
ใช่ เออไม่รู้อีก
อืม
พวกข้อขัดข้อฝืดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีใน
อืม
อืม
ส่วนของอาเจ็บป๊อปแป๊บแล้วก็จะมีปวดบวมแดงร้อนที่เมื่อกี้พูดกันไปก็ก๊อบแก๊บแก๊บอะไรใช่ไหมคะแต่ในส่วนของที่เรามองไม่เห็น
เออเออเออ ใช่ อืม
เออ
อันนี้ก็คือในเรื่องของกระดูกบาง
อ่า
เพราะถ้าข้อมันไม่มีกระดูกมันไม่มีทางดีอยู่แล้วใช่ค่ะกระดูก
กระดูกบางนะฮะ
อ่า
มันบางพอบางเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการกร่อนการแตกได้ด้วย
โอ้ อุ้ย
อ๋อ
เส้นเอ็นที่มันอยู่ตามรอบข้อค่ะกล้ามเนื้ออะไรต่างๆมันก็หย่อนไปด้วยเลยแ
อ่า
อื
ต่ที่
เออ
ม
น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของกระดูกงอก
อุ้ย
พอ
เฮ้ย
น่ากลัว
ร่างกายเราอ่ะมันจะพยายามเหมือนกับว่าซ่อมแซมตัวเองแต่ซ่อมไม่ถูกไงพอซ่อมไม่ถูกเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นเหมือนกับซ่อมแบบ
เออ ค่ะ
อ้าย
งอกๆออกมาคดๆสุดท้ายอันเนี้ยต้องผ่าตัดอย่างเดียว
ข้อ
โอ้โห
กินอะไรก็ช่วยไม่ได้ใช่ค่ะ
ต่อผิดรูป ผิดรูปไปเลยคือเขาบอกว่าถึงขั้นพิการเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแบบนั้นเลย
อู้น่ากลัวมาก
โอ้ถ้าไม่อยากผ่าตัดเราจะแดงไงเนี่ยลูกหลานที่ฟังอยู่กลัวพ่อพ่อแม่จะเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ่ะ
หวาดเสียว
ก็คือเราต้องเติมเข้าไปค่ะเพราะว่าคือมันเหมือนกับเรามีเงินเก็บอะแล้ว
อ่า
ฮะ
เราไม่ยอมเติมกลับเข้าไปสุดท้ายเงินเก็บนั้นมันก็หมดเพราะฉะนั้นเหมือนกันเลยค่ะถ้าเราจะดูแลข้อแล้วก็กระดูกเราก็ควรที่จะหมั่นเติมดูแลเข้าไปแล้วก็ต้อง
เออ
โอ้
ต่อเนื่องด้วยเพราะการใช้มีการใช้ทุกวัน เราก็ต้องเติมกลับเข้าไปทุกวัน
โอ
เชื่อว่า
้
แบบนี้ค่ะ
คุณผู้ดูอยากเติมอยู่แล้วแหละทุกวันนี้เติมแบบเป็นกำๆเลยไม่รู้จะกินอะไรต่ออะไรก็มา
อือฮึ
เอาแบบแบบครบจบแบบเอารวมกันเลยเนี่ยมีคำแนะนำไหมคะทุกวันนี้มีไหมคะ
คือจริงๆถามว่าถ้ามันครบเลยจบเลยอันเนี้ยก็คือเชียร์ให้กินเพราะมันก็จะเหมือนกับว่ามันมันมันง่ายไงเราก็แบบกินได้เลยถ้าเกิดผู้ผลิตที่เขามีความเข้าใจและใส่ใจในตัวโลกในตัวอะไร
อืม
อืม
มากพอแล้วผลิตอะไรที่มันครบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เชียร์ให้ทานเลยแต่ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีแค่คอลลาเจนอย่างเดียวตามที่เคยมีอยู่ในท้องตลาดแบบเนี้ย
อืม
มันก็จะช่วยได้แค่บางอย่าง
อ่า
ครับ
มันก็จะไม่ได้ช่วยทั้งหมดแล้วคอลลาเจนนั้นมันตรงไปที่ข้อไหมหรือแค่ช่วยผิวอย่างเดียว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือเราจะต้องเติมในตัวที่มันช่วยเรื่องกระดูกด้วยช่วยเรื่องเส้นเอ็นช่วยอย่างอื่นด้วยแบบนี้ค่ะ
เออ คุณจ๋าพูดมาดีเลยเพราะว่าเวลยูเขาใส่ใจอยู่แล้วที่ผ่านมาก็ใส่ใจเรื่องของการผลิตคอลลาเจนสูตรเก่าออกมาอยู่แล้วอันนั้น
อืม ใช่
ค่ะ
ตอบโจทย์มากแต่วันนี้เวลยูสูตรใหม่ Type ทูนะดูแลทั้งข้อต่อแล้วก็กระดูกตรงตัวตรงจุดตอบโจทย์ครบทุกปัญหาอย่างที่คุณจ๋าอธิบายเลยค่ะ
ใช่ครับ Well U Collagen Type ทู Plus แคลเซียมสูตรใหม่เนี่ยนะครับทำให้มีการรวมเอาคอลลาเจนสาม
อืม
อย่างไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมวิตามินดี
อืม
วิตามินซี และสารสกัดอื่นๆ ทั้งหมด แปด สารสกัดไว้ครบทีเดียวครับ
ใช่เลยแค่ช้อนเดียวนะดูแลทั้งภายนอกภายในอ่ะแปดอาการตัวอย่างที่คุณจ๋าอธิบายไปทั้งหมดครบเลยทั้งภายนอกที่เราเห็นและภายในที่เราไม่รู้โดยเฉพาะเส้นเอ็นแล้วก็กระดูกค่ะให้สรุปรวมอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับสารสกัดที่ช่วยดูแลทั้งกระดูกแล้วก็ข้อต่อมีอะไรบ้างคะคุณจ๋า
อย่างนี้ค่ะก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่ม
ครับ
อ่า
เนาะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มคอลลาเจนคอลลาเจนเนี่ยก็จะมีเป็นพวกคอลลาเจนเปปไทด์ไตรเปปไทด์แล้ว
อืม
อืม
ก็คอลลาเจน type ทู
ค่ะ
ซึ่ง type ทูเนี่ยจะตรงไปที่ข้อที่เมื่อกี้บอกไปมันจะไม่ได้ช่วยแค่ผิวอย่างเดียวคราวนี้ตัวอื่นก็จะช่วยเรื่องเพิ่มความหนาแน่นเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงข้อแล้วก็จะมีในส่วนของการทำให้ร่างกายเราสามารถสร้างกระดูกอ่อนได้ด้วยตัวเองด้วยแบบนี้ค่ะถ้าเกิดเรากินคอลลาเจนตัวที่ถูกเนาะ
อืม อ่า โอ้ ค่ะ
อืม
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ไปช่วยเรื่องกระดูก
โดยตรงเลย
อันนี้ก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมชัวร์อยู่แล้วต้องมีอ่าแล้วก็จะมีตัวพวกจมูกถั่วเหลือง
ครับ
อ่า
อันนี้ในคนที่เป็นวัยทองเขาก็กินกันเพราะว่าจะทำให้กระดูกบางเนี่ยมันลดลงอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีวิตามิน ดี สาม อันนี้จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการดูดซึมของตัวแคลเซียมของตัวทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยกันทำงานคราวนี้กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามคือเรามีวัตถุดิบให้ร่างกายแล้วมีคอลลาเจนและมีแคลเซียมอะไรพวกนี้ละ
ค่ะ อืม
ครับ
คราวนี้ค่ะถึงเวลาที่ร่างกายต้องเอาไปใช้งานจริงละ
อ่า
อืม
อ่ะการกินวิตามินซีแบบนี้ค่ะหรือตัววิตามิน ดี สาม เมื่อกี้ด้วยก็สามารถช่วยให้ร่างกายเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นดูดซึมทุกอย่างที่กินเข้าไปได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้แปลว่าเวลยูตอบโจทย์มากเลยสำหรับตรงนี้เวลยูคอลลาเจน
อืม
Type ทูตอบโจทย์ทุกอย่างที่คุณจ๋าอธิบายเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณจ๋ามากๆเลยค่
ขอบคุณ
ขอบพระคุณคร
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ
อ่ะเรามาดูนะคะนี่คือรูปแบบของ Well U Collagen Type ทู Plus แคลเซียมด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูโมเลกุลข้างในและวิธีการนะคะคือเขาออกแบบมาอย่างดีเห็นไหมคะ
อืม โอ
เป็นฝาเป็นตัว้ล็อกแบบนี้กล็อกเลยแล้วก็เปิดออกมา
โอ้
คืออยากจะให้เห็นโมเลกุลที่เล็กมากๆถึงมากที่สุดเล็กจริงๆคุณค่ะ
โอ้ย
เล็กมากเห็นไหมอะถ้าเห็นไม่ชัดไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมีให้ดูแบบภาพชัดกว่าเดิมอยู่ทางด้านนี้
ด้านหน้าเลยฮะ
ด้านนี้เลยหรือเราอยากจะบอกอย่างนี้คุณผู้ดูค่ะว่าเล็กโมเลกุลที่เล็กเมื่อเปรียบเทียบกับสินค้าอื่นๆที่เป็นหมวดคอลลาเจนด้วยกันมันจะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด
อืม ละเอียดมาก
จริง
จะละเอียดมาก
ค่ะสิ่งที่ละเอียดก็คือดูดซึมไวชงง่ายไร้สีไร้กลิ่นแล้วก็ช้อนก็เล็กมากเท่ากับว่ากินน้อยแต่ได้สรรพคุณมากค่ะ
นะ ใช่ และที่สำคัญช้อนเล็กอย่างที่ผมบอกเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับช้อนแค่นี้ช้อนเดียวเอาอยู่เลย
อืม ค่ะ
แล้ววิธีการชงก็เนี่ยแค่เทไปเท่านี้เอง
แค่นี้เลย ค่ะ
แล้วก็คนฮะดูดูความลายของเขา
จริง
ดู
คือไม่ต้องกินวันละสองสามช้อนแล้วช้อนเดียวจบได้เลยเล็กแต่ว่าได้สรรพคุณมาก
ถูกต้อง
นะคะไม่ต้องกินตัวอื่นเสริมให้ยุ่งยากเลยเขามีวิตามินอยู่แล้วมีแคลเซียมลงไปแมกนีเซียมลงไปอยู่แล้วแล้วโอ้โหคอลลาเจนทั้งสาม type อ่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะ type two ที่ดูแลเรื่องข้อต่อโดยตรงเลยวันนี้สารสกัดเดียวรวมอยู่ในนี้แล้วนะคะครบแปดอย่างค่ะ
ถูกต้องครับ Well U Collagen Type ทู Plus Calcium เหมาะกับคนที่มีปัญหาข้อเสื่อมทุกคนเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเพิ่งเริ่มเป็นเป็นมานานแล้วเป็นเนื้อรังเพราะจะช่วยดูแลทุกปัญหาข้อไม่ว่าจะเป็นกระดูกรวมไปถึงกล้ามเนื้อได้ครบถ้วนครับใครที่กำลังปวดข้อปวดเข่ากินอะไรแล้วไม่หายแนะนำว่า
อืม
Well U Collagen Type ทู Plus Calcium ตัวนี้ลองดูถ้าเกิดว่าหลายคนที่ลองตัวเก่ามาแล้วสูตรเดิมแล้ว
อ่ะ
ลองสูตรใหม่ครับเพราะฉะนั้นคุณต้องลองนะ
วันนี้บอกเลยนะคะช้อนเล็กมากๆเล็กแค่นี้คุณขาเล็กแค่นี้จริงๆไม่ต้องกินเยอะวันละช้อนและอย่างที่พี่อู๋บอกว่าสูตรเดิมทานอยู่ทานต่อนะวันนี้เรามีกลุ่มผู้ใช้จริงที่เราให้เขาไปลองสูตรใหม่ด้วยเป็นกลุ่มสูตรเดิมนั่นแหละเขาบอกใช้สูตรใหม่แล้วชอบมากๆแต่เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเชิญมาออกรายการว่าความรู้สึกเป็นยังไงและอาการที่บอกเคยก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บหายไปอย่างสิ้นเชิงแล้วเรื่องของกระดูกจะเป็นยังไงบ้าง
ถูกต้อง ครับผม อืม จ้ะ อืม ถูกต้องเห็นไหมใส่แล้ว
อืม ใส่แล้วไร้สีไร้กลิ่นเพราะมันกุลเขาเล็กมากละลายง่ายด้วย
นะฮะ ถูกต้องครับ